สายฟูลทีมรายงานตัวครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยสองไลค์ให้กับเบคเคนบาวเออร์ครับจัดมาแบบนี้เราไปเช็คดวงกันหน่อยจานเดี๋ยวรู้เลยครับคอมเมนต์ว่าผมจะดวงดีหรือเปล่านะสำหรับเปิดฟรีเบคเคนบาวเออร์ คือได้แน่นอนทุกคนนะขอบคุณโคนามิล่วงหน้าเลยครับของฟรีเนี่ยไม่ต้องมีอะไรให้มันติดใจครับฟรียังไงก็ดีอยู่แล้ว นะครับสายฟรีเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งอ่ะถ้าคิดนะบางคนอาจจะมีมุมนี้ทุกคนขอพูดแป๊บหนึ่งถ้ามาในเปิดแบบหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งแบบไม่ต้องแจกเบคเคนบาวเออร์อาจจะได้ค่าพลังหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่เนาะผมว่ามีคนคิด แต่แค่มาหนึ่งร้อยสองเนี่ยกับเปิดฟรีอย่างเงี้ย นะครับไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนแต่มาแน่มาช้ามาเร็ว ผมว่าโคตรดีอะนะครับของฟรีไม่ต้องมีอะไรให้ติดใจครับแล้วก็ที่ชอบอีกคนนึงก็โมดิตนะพื้นหลังสวยนะครับแต่ก็เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับ ไม่ใช่ iconic moment เมื่อก่อนนะ แต่ก็มา ผมจัดมายี่สิบครั้งเปิดรัวๆแล้วกันนะครับเล่นมาแค่ยี่สิบเปิดเองมาแต่ที่จริงมีใน rank อีกยังไม่ไปเล่นเลยแล้ว เช็คดวงกันหน่อยวัยรุ่นใครวะเนี่ยสรวิทย์ อยู่เทโรเหรอมา ดูดิเดี๋ยวเจอกันจานใครได้ก็คอมเมนต์มาเลยผมมั่นใจว่าผมต้องได้ ยี่สิบเปิดเดี๋ยวมันต้องมีสักคนนึงอ่ะ บอลลูนมา มันต้องมาสักคนนึงอ่ะใครนะเดวี่นะ เลชชี่นะโมดี้นะ นะครับมันต้องมาเบคเคนมาเวอร์ก็ต้องมามา เชื่อผมคนดวง ดวงผมมันจะไม่ดียันของฟรีเลยเหรอวะ คือถือว่าได้สะสม epic ไปด้วยนะครับผมมีฟิลิปลามเนาะมีอ่าลิเบลลี่มีวันบูเตนและ เบคเคนมาเออร์นี่รอไปเติมเต็มกองหลังอีกหนึ่งคนเลย เฮ้ยผมยังไม่ได้จริงเหรอผมถามจริง บางคนบอกเปิดไปยี่สิบเปิดยังไม่ออก อยากเห็นแสงสีสวยๆในคลิปนี้เลยอะครับโคนามิ ขอผมได้ไหมอะ จานคิดว่าผมได้ปะ มา ห้าเปิดแล้ว จานคิดว่า สีม่วง จะมาไหมอะ โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ปาร์คชูยองเหรอปาร์คชูยัง เฮ้ยผมอยากมีโมเมนต์แบบได้ครับมา ใครได้ครั้งที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาถ้าจำได้นะถ้าจำได้ลองคอมเมนต์มาดูครับมาวัดกับผมหน่อยดิจาน ดูดิว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่า ใครดวงดีสุดอะจานเอาจริงของฟรีเนี่ย มาเถอะ โอ้โห อุ้ย ผมขอคลิปนี้ได้ไหมอ่ะ เล่นมาเนี่ย ยิงบงยิงบอทมาเนี่ย อุ้ย มีแสง แต่ ดูก่อนไม่ใช่มันต้องแสงลุ้งอะนะผมว่านะลุ้นเบคเคนบาวเออร์เนี่ย แต่ถ้าโมดิตพวกนี้ผมไม่รู้ว่ะยังไม่เห็นเลยว่ามันจะออกยังไงนะ เฮ้ย ผู้สองครั้งเลย ชไมเคิลแคสเปอร์ ลูกพ่อปีเตอร์เนี่ย มา เปิดผ่านไปสิบเปิดแล้วนี่เหลือสิบเปิดแล้ว โอ้โหอย่าบอกว่าผมเกลือยันของฟรีนะไม่เอานะเว้ยโคนามิ พี่ก็เกินไป มา พี่จะล่อผมแบบโอ้โห เฮ้ยผมถามจริงเฮ้ยคนนี้เด็กเก่าอาร์เซนอล ลูคัสตอเรล่า เวอร์นะเวอร์นะเวอร์นะ เวอร์นะ เวอร์นะ ถามจริงเฮ้ยข้างในสีทองปะน่ะ เฮ้ยขอลุ้นขอลุ้นอันนี้ขอลุ้น เฮ้ย ไม่ใช่ มโนไปเองอะครับ มโนไปเองอะครับ โอ้โห โคตรสวยเลยอะ มา ดวงผมมันไม่ใช่เหรอโอ้โห ทุกคน ทำไมผมไม่ได้แบบคนอื่นเขาวะ บางคนได้ครบไปหมดแล้วมา ใจ โอ้ยอาการหนักแล้วอาการหนักแล้วขอเช็คหน่อยครับเหลือห้าเปิด โอ้โหทองแถวบนออกแค่ตอเรล่า เจ้าบ้า โอ้ย พี่ก็เกินไปของฟรีเนี่ย เฮ้ย โอ้ เราก็คิดว่าทองสีลุ้งอะไรอย่างนี้ ใช่ไหม ใครอยู่เนี่ย โอ้โห ของฟรีผมยังไม่มีบุญนะทุกคนคิดดูดิจาน เวอร์จัดเหลือสี่เปิด โอ้ย ให้มันได้อย่างนี้ดิ ให้มันได้อย่างนี้ลูกพี่ โอ้โห มา ให้มันจะดวงแบบผมบ้างวะ เฮ้ย ของฟรีมันไม่มีเลยวะคลิปเนี้ย ผมถามจริงตัวดีๆที่ผมต้องการอะมา โอ้ เฮ้ยผมสุดว่ะ ไอ้สาย full team รายงานตัวนี่มันสุดจริงๆเปิดสุดท้ายคือมันสุดจริงนะเว้ย เจ๋งเกือบทุกคลิปอะ มา เปิดท้าย เปิดท้ายครับผม ของจริงสาย full team รายงานตัว โอ้โห หวานเจี๊ยบ เจอกันคลิปหน้าทุกคนหวานเจี๊ยบสาย full team รายงานตัวบอกบอกบอกเลยว่าหวานจริง